สวัสดีครับ จะพาพบกับ 5 สายพันธุ์สุนัขที่เหมาะสำหรับคนชอบเดินทาง การเดินทางเป็นกิจกรรมที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและการผจญภัย ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวในธรรมชาติหรือว่าการเยือนเมืองใหม่ๆ และเมื่อมีเพื่อนสี่ขาคอยร่วมทางไปด้วย มันยิ่งทำให้การเดินทางนั้นมีความสุขและก็สนุกสนานมากขึ้นครับ แต่ไม่ใช่ว่าทุกสายพันธุ์จะเหมาะกับการเดินทาง วันนี้เราเลยจะแนะนำ 5 สายพันธุ์ครับ และจะมีสายพันธุ์ใดบ้าง เราไปชมกันเลยครับ 1. บีเกิล บีเกิลเป็นสุนัขที่มีพลังงานสูงและก็ชอบการผจญภัย พวกเขามีขนาดเล็กและก็กระทัดรัด ทำให้สะดวกต่อการพกพา บีเกิลยังมีความเป็นมิตรกับคนแปลกหน้าและก็สัตว์อื่น ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบเมื่อเดินทางไปในสถานที่ต่างๆที่ผู้คนนั้นหนาแน่น นอกจากนี้พวกเขายังมีความอดทนและก็ความสามารถในการปรับตัวสูง ทำให้สามารถเดินทางได้ทั้งในธรรมชาติและก็ในเมืองครับ 2. โกลเด้น รีทรีฟเวอร์ โกลเด้น รีทรีฟเวอร์ เป็นสุนัขที่มีนิสัยอ่อนโยนและก็เป็นมิตร พวกเขาชอบการทำกิจกรรมและการเดินทางมาก โกลเด้น รีทรีฟเวอร์ มีความแข็งแรงและก็ความอดทน ทำให้สามารถเดินทางไกลและก็ทำกิจกรรมกลางแจ้งได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้พวกเขายังมีความฉลาดและก็สามารถฝึกได้ง่าย ทำให้การเดินทางเป็นไปได้อย่างราบรื่นครับ 3. แจ็ครัสเซล เทอร์เรีย แจ็ครัสเซล เทอร์เรีย เป็นสุนัขที่มีพลังงานสูงและก็มีความกระตือรือร้น พวกเขาชอบการวิ่งเล่นและก็การผจญภัย แม้จะมีขนาดเล็ก แต่พวกเขามีความแข็งแรงและก็ความอดทนสูง ทำให้เหมาะกับการเดินทางในธรรมชาติหรือว่าการเดินทางไกล แจ็ครัสเซล เทอร์เรียยังมีนิสัยที่เป็นมิตรและก็ฉลาด ทำให้พวกเขานั้นสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ดี 4. พุดเดิ้ล พุดเดิ้ลเป็นสุนัขที่มีความฉลาดและก็มีพลังงานสูง พวกเขามีขนาดหลากหลาย ตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ ทำให้เหมาะกับการเดินทางในทุกรูปแบบครับ พุดเดิ้ลมีนิสัยที่เป็นมิตรและเข้ากับคนได้ง่าย พวกเขายังมีความสามารถในการฝึกสูง ทำให้การเดินทางกับพุดเดิ้ลเป็นไปได้อย่างราบรื่นและก็สนุกสนานครับ 5. ชิวาวา ชิวาวาเป็นสุนัขที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก ทำให้พกพาสะดวกและก็เหมาะกับการเดินทางเป็นอย่างมาก พวกเขามีความแข็งแรงและก็พลังงานสูง แม้ว่าจะมีขนาดเล็กก็ตาม ชิวาวามีนิสัยที่เป็นมิตรและก็ซื่อสัตย์ต่อเจ้าของ พวกเขายังสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ดี ทำให้เหมาะสำหรับการเดินทางไปยังที่ต่างๆ เป็นอย่างไรบ้างครับ การเลือกสายพันธุ์สุนัขที่เหมาะสำหรับการเดินทางนั้น ขึ้นอยู่กับลักษณะนิสัยและความต้องการของแต่ละคน ไม่ว่าจะเป็นบีเกิลที่ชอบการผจญภัย โกลเด้น รีทรีฟเวอร์ที่อ่อนโยน แจ็ครัสเซล เทอร์เรียที่กระตือรือร้น พุดเดิ้ลที่ฉลาด หรือว่าชิวาวาที่พกพาง่าย ทุกสายพันธุ์นั้นต่างมีคุณสมบัติที่ทำให้การเดินทางของคุณ เต็มไปด้วยความสุขและก็ความสนุกสนานครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ